เปลวเทียนให้แสง Ramkhamhaeng ให้ทาง สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับริวในปาพน Channel วันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้ว่าในคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนี้ มีสาขาและมีวิชาอะไรให้เพื่อนๆหรือน้องๆทุกคนเลือกเรียนกันบ้างนะครับ ถ้าพร้อมแล้วก็มาดูกันเลยดีกว่าครับ เมื่อพูดถึงคณะศึกษาศาสตร์แล้ว ก็คงหนีไม่พ้นหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาชีพครู 4 ปีนั่นเองครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วเราก็มาดูกันดีกว่าครับว่าหลักสูตรศึกษาศาสตร์บัณฑิตเนี่ยมีสาขาวิชาอะไรบ้าง เริ่มแรกที่ การประถมศึกษา ภาษาอังกฤษ ภาษาจีน สังคมศึกษา คณิตศาสตร์ คอมพิวเตอร์ศึกษา การศึกษาปฐมวัย ศิลปะศึกษา ภาษาไทย วิทยาศาสตร์ พละศึกษา สุขศึกษาและพละศึกษา การวัดผล การประเมินผล และการวิจัยทางการศึกษา การศึกษาตลอดชีวิต การศึกษาพิเศษ เทคโนโลยีอุตสาหกรรมและเกษตรศึกษา ต่อไปนะครับทุกคนก็เป็นหลักสูตรศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาคหกรรม ซึ่งคหกรรมเนี่ยก็จะแบ่งออกเป็นวิชาเอกต่างๆนะครับ ได้แก่ กลุ่มวิชาอาหารและโภชนาการ กลุ่มวิชาสิ่งทอและเครื่องนุ่งห่ม กลุ่มวิชาคหกรรมศาสตร์ทั่วไป และสาขาวิชาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา ต่อมานะครับก็เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิต ได้แก่ สาขาวิชาจิตวิทยา โดยแบ่งออกเป็น จิตวิทยาการปรึกษา และจิตวิทยาอุตสาหกรรมและองค์การ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา ซึ่งวิทยาศาสตร์การกีฬาก็จะแบ่งออกเป็น การบริหารจัดการนันทนาการ และวิทยาศาสตร์การกีฬาประยุกต์ ต่อมาสาขาภูมิศาสตร์ โอเคก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับสาขาวิชาต่างๆ ที่สังกัดอยู่ภายในคณะศึกษาศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหงนั่นเองครับทุกคน ว้าวว้าวว้าว เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคน ตอนนี้เพื่อนๆทุกคนก็รู้แล้วนะครับว่าในคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงนี้มีสาขาอะไรอยู่บ้าง แล้วถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็สามารถศึกษาหาข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะครับ และถ้าเกิดเพื่อนๆมีข้อสงสัยสามารถสอบถามหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลย ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับปาพน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย